หนังๆแบบนี้นะคะ ชอบมากค่ะ อือหือ อือหือ ละลายในปากค่ะ ดูสิคะ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนไม่กินหนังหมูนะคะ ยั่วๆจ้า หนังหมูยั่วๆจ้า ข้าวขาหมูยั่วๆจ้า มาค่ะมาค่ะ ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินหนังหมูนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วกับ Thai Sabaidee พบกับน้องขวัญคนนี้ สาวเหนือคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือวันนี้เพิ่มไขมันค่ะพี่ๆขา ดูสิคะ ข้าวขาหมูค่ะ ขาหมูจริงๆนะคะเนี่ย โอ้โห ขาหมูเป็นท่อนๆเลยนะคะ อันนี้ข้าวขาหมูนะคะ อีกสักอาทิตย์นี่ก็เป็นอีหมูแล้วค่ะ มาค่ะพี่ๆขา มากินข้าวกับน้องขวัญค่ะ ข้าวขาหมูค่ะ น้องขวัญซื้อมาจากปารีส 13 นะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าครัวทำเองนะคะ ซื้อมาจากปารีส 13 อุดหนุนคนไทยอีกเช่นเคยค่ะ แล้วก็มีขนมหวานนะคะ เอ้ย พรีเซนต์เรื่องอาหารเมื่อไหร่ น้ำลายจะไหลทุกทีเลยค่ะ อันนี้เป็นขนมหวานนะคะ มีขนมชั้น เม็ดขนุน แล้วก็ฝอยทองนะคะ แล้วก็ตาโก้เผือกนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ อุดหนุนคนไทยช่วยคนไทยนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ น้องขวัญก็ยังซื้อ รวมมิตรมาด้วยค่ะ นี่นะคะ ซื้อของพี่คนไทยค่ะ ขนมบ้านสิรินะคะ เจ้าดังที่สุดในปารีสเลยค่ะ ทำอร่อยมากค่ะ ไม่แพงด้วยนะคะ นี่ก็กล่องละ2ยูโร50ซองทีมนะคะ นี่เนาะ แล้วก็มีอีกค่ะ มีอีกชุดหนึ่งค่ะ ขนมแบบนี้นะคะ ขนมไทยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้7ยูโรนะคะ แล้วก็ชุดนี้2ยูโร50นะคะ นี่ค่ะ วันนี้จะกินให้เป็นหมูไปเลยค่ะ วันนี้นะ แล้วก็มีแหนมด้วยค่ะ แหนมตุ้มค่ะ อันนี้5ยูโรนะคะ ซื้อจากพี่ๆคนไทยที่ขายในปารีสอีกเช่นเคยค่ะ ที่ไชน่าทาวน์นะคะ นี่ค่ะ 5 ยูโรนะคะ น้องขวัญชอบอุดหนุนคนไทยค่ะ ไทยช่วยไทยนะคะ โอเคค่ะ เรามาลงมือกินขาหมูกันเลยค่ะ พี่ๆขามา ใครมีใจก็ตามมานะคะ ที่บ้านน้องขวัญนะคะ มงเทยนะคะ ฝรั่งเศสค่ะ ตามมานะคะ โอ้โหกลืนน้ำลายเลยค่ะเนี่ย วันนี้ก็จะใช้ ช้อนคู่แบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะถนัดไหม ถ้าไม่ถนัดก็ต้องเป็นช้อนธรรมดานะคะ ช้อนสั้นนะคะ หันก่อน หันก่อน ว้าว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  ขาหมูจริงๆค่ะ ขาหมูจริงๆค่ะ ดีสิคะ ไม่แพงนะคะเนี่ย พี่ชมพู่ขายให้ ขาใหญ่ๆแบบนี้นะคะ รวมเครื่องเคียงแล้วก็ไข่อีก2ลูกนะคะ10 ยูโรค่ะ ไม่แพงเลยค่ะ พี่ๆค่ะ น้องขวัญสะดวกซื้อค่ะ ไม่สะดวกทำค่ะ พี่ๆค่ะ บางครั้งบางคราวนะคะ อาหารที่เป็นไทยๆนะคะ ทำเองไม่อร่อยค่ะ ต้องซื้อเขากินค่ะ อุดหนุนคนไทยนะคะ ทำเองได้เป็นบางอย่างนะคะ ไม่พูดมากค่ะ ลงมือเลยค่ะ ชิมชิม เปื่อยกำลังดีมากเลยค่ะ สุดยอด เปื่อยมาก กินช้อนแบบนี้ไม่ถนัดเลยค่ะ พี่ๆค่ะ มีน้ำซุปด้วยค่ะ น้ำซุปขาหมูนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยค่ะ เมื่อกี้น้องขวัญทำหกไปครึ่งนึงแล้วค่ะ ที่จริงนะคะ เต็มถ้วยค่ะ เป็นความสะเพร่าของตัวเองค่ะ ทำหกค่ะ เสียดายมาก ยั่วๆจ้า ขาหมูยั่วๆจ้าทุกคน เจ้านี้นะอร่อยนะคะ ของพี่ชมพู่เนาะ ขนมไทยบ้านสิรินะคะ ทำอร่อยมาก ขนมหวานนี่ ไม่อยากพูดต้องมาชิมเองค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ขนมไทยบ้านสิริของพี่ชมพู่นะคะ หนังๆแบบนี้นะคะ ชอบมากค่ะ ละลายในปากค่ะ ดูสิคะ ต้องขอโทษขออภัยสำหรับคนไม่กินหนังหมูนะคะ ยั่วๆจ้า หนังหมูยั่วๆจ้า ข้าวขาหมูยั่วๆจ้า มาค่ะมาค่ะ ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินหนังหมูนะคะ น้องขวัญกินหมดค่ะ เดี๋ยวค่อยไปลดเอานะคะ ออกกำลังกายค่ะ เผาผลาญสักวันสองวันก็หายแล้วค่ะ อร่อยจริงๆ อร่อยจริงๆ ขอโทษขออภัยสำหรับคนไม่กินหนังหมูนะคะ บ้านนี้ชอบค่ะหนังหมูนะคะ สามีก็ไม่กินนะคะหนังหมู ยั่วๆจ้า คอลลาเจน คอลลาเจน แบบนี้ที่รอคอยค่ะ สงสัยจะได้เพิ่มข้าวอีกจานนึงแล้วค่ะ มีน้ำซุปด้วยค่ะ ขาหมูยั่วๆจ้า มาค่ะ มาค่ะ พี่น้องทุกคนจ้า กูคู่กูคนเจ้า มา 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 มาจ่วยกันกินหน่อย 10 ยูโร ไม่ถือว่าแพงนะคะ มีครบเซต น้ำจิ้ม เครื่องเคียง แล้วก็ไข่ กระเทียม ขาดพริกนะคะ พริกขี้หนูเนาะ พริกขี้หนูไม่มีค่ะ สุดยอดบะกล้วยเต้เลยเจ้า เมนูนี่นะ ดีใจแฮงวันนี้นะ กินข้าวล้ำ กินของล้ำๆ ดีใจแฮง อร่อยมากค่ะทุกคน อร่อยจริงๆค่ะ หนังหมูยั่วๆจ้า หนังหมูยั่วๆจ้า ขาหมูบังข้าวหมดเลยค่ะ สุดยอดอีหลีวันนี้นะ เมนูนี้นะ สุดยอดมาก เปื่อยมากเลยค่ะทุกคน ขาหมู เปื่อยจริงเปื่อยจังค่ะ กินไม่หมดหรอกนะคะ คิดว่านะ กินไม่หมดไม่เป็นไรค่ะ ต่อพรุ่งนี้ค่ะ กระเทียม กระเทียม เดี๋ยวต่อด้วยของหวาน ใครที่อยู่ฝรั่งเศสนะคะ โซนของปารีสหรือว่าชานเมืองของปารีสนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ เดี๋ยวน้องขวัญแปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้นะคะว่าเพจ ขนมไทยบ้านสิรินะคะ ขายทุกอย่างค่ะ ขายทั้งของคาวของหวานนะคะ และก็ ออเดอร์ได้นะคะสำหรับคนที่มีงานเนาะไม่ว่าจะงานแต่งวันเกิดนะคะ หรือว่างานต่างๆนะคะ สามารถ โทรสอบถามหรือว่าจอง สั่งทำขนมไทยได้นะคะ เขารับทำนะคะทำแบบ ออเดอร์ปังๆเลยค่ะ ขนมไทยนะคะ เหลืองอลามมากเลยค่ะ นี่นะ ไหนๆก็หยิบแล้วชิมสักชิ้นนึง เจ้านี้นะคะ หลงรักเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ อร่อยมาก ยกโป้งให้เลยค่ะ อร่อยจริงๆนะคะ ขนมไทยบ้านสิรินะ อร่อยทุกอย่างนะคะ ดูปากน้องขวัญ ขนมไทยของเขาอร่อยทุกอย่างจริงๆค่ะ confirm ค่ะ 100% ค่ะ ซองปึกซองเลยนะคะ อร่อยมาก เป็น เจ้าประจำของน้องขวัญก็ว่าได้นะคะ ซื้อของพี่เขากิน เป็นปี2ปีแล้วนะคะ ขนมไทยบ้านสิรินะคะ ของพี่ชมพู่นะ ตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละ นี่แหละที่อร่อย ขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าคลิปวิดีโอนี้กินไม่เรียบร้อยกินมุมมามนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะคะ พี่ๆ มันอร่อยจริงๆค่ะ และส่วนตัวนะคะ น้องขวัญชอบกินหนังหมูมากเลยค่ะ เนื้อแบบนี้นะคะ เอาไปไกลๆเลยค่ะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าหนังหมูนะคะ น้องขวัญชอบมาก ชอบจริงๆนะคะ ชอบกินมากหนังหมูนะคะ ใครอยากกินเนื้อกินเลยค่ะ แต่ว่าหนังหมูถ้าไม่กินเอามาให้น้องขวัญเลยค่ะ น้องขวัญชอบมากค่ะ หนังหมูอร่อยค่ะ นุ่มละลายในปากค่ะ เนื้อเอาไว้ให้สามีกินค่ะ ส่วนหนัง น้องขวัญฟาดเรียบค่ะ ไม่ให้เหลือค่ะ อารมณ์ดีมาก วันนี้ได้กินของถูกปาก คำโตๆ เกลี้ยง กินเยอะจริงๆนะคะ ขาหมูหนึ่งขา ไม่ใช่ขาเล็กนะคะ ขาท่อนบนด้วยค่ะ ดูนะคะ อันนี้ครึ่งที่ยังไม่ได้กินนะคะ ครึ่งนี้กินไปแล้วค่ะ กินไปแล้วหนึ่งครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็ หนังหายหมดค่ะ เพราะว่าน้องขวัญฟาดเรียบหมดค่ะ ที่เหลือๆนี้นะคะ เป็นแต่เนื้อนะคะ เก็บไว้ให้สามีค่ะ เพราะว่าสามีไม่กินมันหมูนะคะ หนังตัวนี้ให้สามีกินเนาะ ข้าวก็หมดแล้วนะคะ ข้าวกินหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ ผักก็หมด หมดทุกอย่างค่ะ เหลือแต่ขาหมู ขาหมูมันชิ้นใหญ่เกินก็ กินไม่หมดหรอกนะคะ คนเดียวเนาะ ถ้ากินหมดก็อ๋อฮะ ข้าน้อยคารวะนับถือเลยค่ะ โอเคค่ะ พักเรื่องขาหมูไว้ก่อน เราไปต่อที่ของหวานดีกว่าค่ะ เพิ่มความมันความหวานครบเซตให้จบในวันนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ ออกกำลังกายต่อค่ะ เผาผลาญให้ไขมันออกจากร่างกายนะคะ กินวันเดียว อ้วน1เดือนเลยนะคะ อาหารพวกนี้นะ โอเค เราไปลงมือทานของหวานดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็มาต่อด้วยของหวานค่ะทุกคน ยัมมี่มากๆเลยค่ะ ดูสิคะ สีเหลืองอร่ามมากเลย อุ้ย วันนี้นะคะ เพิ่มความหวานความมันให้มันเต็มเต็มไปเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็ออกกำลังกายค่ะ ลงมือค่ะ อุ้ย ของหวานของหวาน ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง คำใหญ่ๆ เม็ดขนุนค่ะ เม็ดขนุนยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า ตาโก้ห่อใบเตยด้วยนะคะ อร่อยทุกอย่างค่ะ ขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นยั่วๆจ้า ชิมขนมชั้นก่อนค่ะ ขนมชั้นขนมเธอนะคะ ดูขนมชั้นสิคะ อร่อยมาก ขอบอก ไม่อ้วนให้รู้ไปวันนี้นะ ขนมชั้นเขาอร่อยจริงๆ บางมาก แล้วก็ไม่หวานจนเกินไป แต่ หอมใบเตยนะคะ จะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ ลอกง่ายมาก เป็นชั้นดีมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ คนไทย ไทยช่วยไทยค่ะ ยิ่งใครอยู่แถวปารีสหรือชานเมืองนะคะ อุดหนุนพี่เขาได้นะคะ ขนมไทยบ้านสิริบายพี่ชมพู่นะคะ อร่อยจริงๆค่ะ น้องขวัญการันตีนะคะ ยั่วๆจ้า ยั่วจริงๆค่ะ ยั่วยวนมากค่ะ อิ่มแล้วค่ะ อิ่มมากเลยค่ะ แล้วก็กินเยอะมากนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าน้องขวัญ นะคะ ทำร้ายจิตใจใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ น้องขวัญก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ที่จะมายั่วค่ะ ยั่วในการกินขนมไทยและขาหมูขาโตๆในวันนี้นะคะ ไม่ได้ยั่วนะคะ แต่ว่ากินอวดเลยค่ะ กินอวดเลยนะคะ วันนี้ก็จุกได้ที่มากค่ะ อิ่มมากจริงๆค่ะ กินไปก็เยอะนะคะ ขาหมูขาหนึ่ง น้องขวัญกินไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ บวกกับของหวานอีก เกือบหมดนะคะ เหลือไว้ให้สามีค่ะที่เหลือนี้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะน้องขวัญก็ต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะคะ ด้วยคลิปวิดีโอการกินข้าวขาหมูและขนมไทยบายชมพู่นะคะ ขนมไทยบ้านสิริบายชมพู่นะคะ ใครสนใจก็ติดต่อพี่เข้าไปได้นะคะ เดี๋ยวน้องขวัญจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ หรือว่าแปะ Facebook ให้นะคะ ตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ ยังไงวันนี้น้องขวัญก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆและกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ทั้งหลายนะคะ ที่เป็นกำลังใจ คอยกด Subscribe คอยคอมเมนต์มาพูดคุย และคอยให้กำลังใจกันตลอดนะคะ น้องขวัญต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ จากใจจริงเลยค่ะนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาพี่ๆทุกคนไปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องขวัญคนนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ